ต่อไปนะคะเป็นการแข่งขันในประเภทคู่ชายนะคะ รอบแรกนะคะ ระหว่างร้อยเอ็ดกับขอนแก่นนะคะ ในเซตที่หนึ่งนะคะร้อยเอ็ดเสิร์ฟ ร้อยเอ็ดเสิร์ฟดีตุ่มเปิดมาชงสวยๆทำอะไรยืนเตะยอดเบาๆกันเรียบร้อยร้อยเอ็ดถอยไกลนะคะ เอ้ย เออร้อยเอ็ดถอยไกลอะร้อยเอ็ดเสื้อแดงนะคะ ชลบุรีเอ้ยไม่ใช่ชลบุรีดิร้อยเอ็ดเสื้อแดงขอนแก่นเสื้อขาวนะคะ แต้มตอนนี้ศูนย์ต่อหนึ่งค่ะ ร้อยเอ็ดเสิร์ฟลูกแรกเสียไปนะคะเสิร์ฟลูกที่สอง
หน่อยปวดฉี่
อืม โอเคจับหนึ่งชงสองมาโอ้โห เตะแบบนี้ผู้ใดจะเปิดได้ครับ ขอนแก่นบอกชิวๆค่ะ แต้มตอนนี้ศูนย์ต่อสองค่ะร้อยเอ็ดชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่แข่ง ชิงแชมป์ของ เอ่อประเทศไทยนะคะน่าจะได้ที่สามเนาะถ้าจำไม่ผิดถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะทุกคน แต้มตอนนี้ศูนย์สองค่ะ เสิร์ฟลูกนี้ดีน้องตุ้มเปิดขวาชงซ้ายมาสวยๆทำอะไรแก้ขวามาเบาๆร้อยเอ็ดเปิดหนึ่งชงสอง โอ้โห ลูกนี้ชงเข้าโต๊ะเสียไปเองนะคะเป็นแต้มของขอนแก่นนะคะ
สวัสดีครับแฟนคลับหน่อย
นี่นะคะ
ไม่ได้หยอดเลยครับ
หน้าแชมป์นะคะอ
ไม่ได้หยอดเลยครับเดี๋ยวรือชมเมื่อ
ม เห็นไหมทุกคนหน้าหล่อๆของสรศักดิ์ อ่าลูกนี้ illegal attack นะคะประเทศไทยนะคะชอบพูด illegal attack นะคะแต่ว่าต่างประเทศจะใช้ illegal attack นะคะ อันนี้เผื่อบางคนสับสนเนาะว่าทำไมถึง illegal attack นะคะเพราะว่าประเทศไทยนะคะ อืมประเทศไทยใช้ illegal attack นะคะส่วนต่างประเทศใช้ illegal attack นะคะโอ้โหขอนแก่น เฮ้ยร้อยเอ็ดยังรับได้ร้อยเอ็ดแก้หัวไปแต่ว่าแก้ไม่ลงนะคะ เป็นแต้มของทางขอนแก่นนะคะ แต้มตอนนี้สี่ต่อหนึ่งนะคะน้องตุ้มเสิร์ฟค่ะ ขอนแก่นเสิร์ฟเสิร์ฟตรงนี้เสิร์ฟดีนะคะเป็นลูก S นะคะ <laughs> สกอร์ตอนนี้ที่ห้าต่อหนึ่งนะขอนแก่นนำร้อยเอ็ดค่ะ ผู้พิทักษ์บอลอยู่ไหนเนี่ย ของตุ้มเสิร์ฟมาลูกแรกออกไป สนามแต่ละฝั่งกว้าง คะแนนสนามแต่ละฝั่งกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาวสามเมตรใช่ไหม ไม่ใช่นะคะสิบหกเมตรนะคะ สิบหก สิบหกนะคะโอ้ยบอลเข้า กว้างยาวสิบหกนะคะขั้นต้องใช้คำเขาใช้คำว่าขั้นต่ำนะคะทุกคนขั้นต่ำคือสิบหก
สิบสอง
ใช่แต่ก่อนเป็นสิบสองนะคือเขาใช้คำว่าขั้นต่ำสิบ สิบหกเมตรนะคะคือถ้าฝ่ายจัดการแข่งขันนะคะมีพื้นที่มากกว่านั้นนะคะ ก็สามารถขยายสนามได้ตามความเหมาะสมค่ะแต่ว่าถ้าไม่มี ไม่มีพื้นที่เนาะก็คือเอาได้อย่างน้อยขั้นต่ำต้องสิบหกเมตรนะคะ เพราะว่าทางฟีเทคไม่ได้ตายตัวว่าต้องเท่าไหร่แต่ขอแค่ขั้นต่ำสิบหกเมตรนะคะ ตอนนี้เป็นเสิร์ฟแล้วนะคะร้อยเอ็ดเสิร์ฟแต้มตอนนี้สองต่อหก ซ้ายทางด่วนมาอย่างครับโอ้ยซ้ายทางด่วนมาทักทายกล้องนะคะลูกเมื่อกี้แตะหยอดแต่แอดไม่ได้ถ่ายไว้ให้นะคะ กระโดดแตะหยอดแบบไม่บอกใครนะคะ อ่ะร้อยเอ็ดเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ เสิร์ฟลูกนี้ติดหัวตะข่ายออกเป็น double fault นะคะ double fault คือเสิร์ฟเสียสองลูกนะคะก็คือเป็นแต้มของฝ่ายตรงข้ามเลยนะคะ แต้มตอนนี้สองต่อหกค่ะเอาทำไมสองต่อหกเท่าเดิมวะ อือหือน้องตุ้มเตะลูกนี้ไม่ได้เปิดเลยนะคะเตะดีมาก
เก็บบอลลูกหนึ่ง
เอาเหรอ เป็นแต้มของขอนแก่นนะคะสองต่อเจ็ดค่ะ โต๊ะละครับโต๊ะคือยังไงคะอยากทราบอะไรคะ หมายถึงความกว้างความยาวของโต๊ะหรือว่าอะไรคะ <laughs>
เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ก็ได้
อืมแชมป์โลกได้ลงแข่งไหมครับคงค่ะเนี่ยค่ะน้องตุ้มนะคะเสื้อขาวๆนะคะเล่นให้ขอนแก่นนะคะแต่ว่า ทีมชาตินะคะลงได้แค่จังหวัดละสองคนนะคะคือชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะ ลงทีมเดียวกันไม่ได้นะคะ แยกกันอยู่นะคะทีมชาติแยกกันอยู่ทุกจังหวัดเลยนะคะตอนนี้ แต้มตอนนี้สองต่อแปดค่ะร้อยเอ็ดสองนะคะขอนแก่นแปด <coughs> หืมเสิร์ฟลงนี้ฝ่าเท้าออกไปอีกนิดเดียวลงนะ ชลบุรีกับพิษณุโลกเนี่ยสูสีแล้วเนี่ย ไม่รู้จะออกใคร บอกเสิร์ฟลูกที่สองมันมีตุยแน่ไอ้ตุ่มเตะป้าง โอ้โหลูกนี้ ถุงเท้าเขียวไงแชมป์โลกใช่ค่ะถุงเท้าเดิมเขาเลยนะคะซักหรือยังไม่รู้นะคะอาจจะเป็นเคล็ดนะคะทุกคน <laughs> แอดก็แซวไปนะคะน้องน่าจะซักอยู่นะคะ แต้มตอนนี้สองต่อเก้าค่ะร้อยเอ็ดสองค่ะขอนแก่นเก้าค่ะ ร้อยเอ็ดเสิร์ฟดี ยังเปิดได้ตุ้มทำอะไรโดดโอ้โหจะโดดโดดไม่ได้นะคะลูกนี้ ผิดจังหวะนะคะ เบี่ยงตัวไม่ทันนะคะ ลูกนี้เป็นแต้มของ ร้อยเอ็ดนะคะร้อยเอ็ดเสิร์ฟดีมาก ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นขอนแก่นเสิร์ฟค่ะ แต้มตอนนี้ เก้าต่อสามนะคะ เสิร์ฟลูกแรกออกไปค่ะ เสิร์ฟลูกที่สองค่ะของ ขอนแก่นนะ อ้าวลูกนี้เป็น double fault นะคะ ร้อยเอ็ดค่อยๆตามมาทีละแต้มแล้วนะคะ ตามมาแบบเงียบๆนะคะ แต้มตอนนี้สี่ต่อเก้านะคะ ถ้าล็อกได้สี่ก็จะสูสีเข้าไปอีกนะคะ แต่ต้องล็อกได้นะอ่าแต่ว่าขอนแก่นเสิร์ฟดีค่ะ เป็นแต้มของร้อยเอ้ยเป็นแต้มของขอนแก่นค่ะ แต้มตอนนี้สิบต่อสี่ค่ะ ขอนแก่นขออีกสองแต้มนะคะเพื่อปิดเซตในเซตแรกนะคะ มีคู่มาท้าชิงกับแชมป์โลกแล้วบ่ครับ เป็นแชมป์ได้วันเดียวนะคะ มีคนมาท้าชิงแล้วนะคะ เพราะว่า ต้องมาแข่งต่อนะคะ แต่ว่าไม่ได้ยืนคู่กันนะคะ ก็คือยืน ยืนแบบว่ากับคู่กับคนอื่นนะคะ เขาไม่ให้ทีมชาติยืนคู่กันนะคะ เป็นกฎนะคะ ทีมชาติลงได้แค่จังหวัดละสองคนเท่านั้นค่ะ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะ ปาซอเล่นให้จังหวัดไหนครับ ปาซอเพิ่งแข่งจบไปเมื่อกี้นะคะ เล่นให้จังหวัดโคราชนะคะ นครราชสีมานะ ตอนนี้เป็น set point ของ ทางขอนแก่นแล้วนะคะ แต้มตอนนี้สี่ต่อสิบเอ็ดค่ะเอ้ยสิบเอ็ดต่อสี่นะคะ ขอนแก่นเสิร์ฟลูกที่สองข้ามมาจับหนึ่งช่วงสองสวยๆแล้วเอ็ดทำอะไร เข่าข้ามไปก่อน จับหนึ่งชงหัวตุ้มเตะอื้อหือยังนะคะยังรับกันได้อยู่ ขอนแก่นทำอะไร เฮ้ย เราพากผิดละ เออ เอาหัวซ้ำหัวซ้ำไปเลย เมื่อกี้มันข้ามอะไรไป เขา ฝั่งร้อยเอ็ดข้ามเข่าไป
ไม่ใช่หมายถึงว่าสามหัวหนึ่งสองสามข้าม
อ๋อ ก็ไม่เป็นไร อ๋อ ขอบคุณครับค่ะได้ค่ะ มีอะไรถามมาได้นะคะ ถ้าแอดตอบทันแอดจะตอบนะคะ อันนี้คอมเมนต์ไม่ค่อยเด้งก็จะตอบทันอยู่นะคะ
เนี่ยรอเวลา
น่าจะรอเวลา แต้มตอนนี้สี่ต่อ ไม่ดิ สี่ต่อสิบเอ็ดเพราะว่าเมื่อกี้เอ็ดบอลนะคะ นี่ไงร้อยเอ็ดเตะแล้ว น้องตุ้มชงอกมา แกหัว โอ้โห ไม่เห็นโต๊ะนะคะ แค่หัวไม่ตรงนะคะ เป็นแต้มของทางฝั่ง ร้อยเอ็ดค่ะ นี่ change of service นะคะ ร้อยเอ็ดเสิร์ฟนะคะ แต้มตอนนี้ห้าต่อสิบเอ็ดนะคะ ค่อยๆตามมาทีละแต้มนะคะ ตามมาช้าแต่มานะนะคะ เสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟสวย ตุ้มจับซ้ายชงขวา โดดความเตะ โอ้โห เจิดนะคะ ลูกนี้มันเจิด มันเจิดนะ มันโดนปลายเท้านะเมื่อกี้ เห็นชัดเจน มีคนถาม เคยมีคนถามเลยนะว่าเจิดคืออะไร
อาจจะคล้ายๆกับวันเจิดค่ะ
ภาษ ภาษาบ้านออกนะคะ ภาษาอเมริกาออกค่ะ แอดลงจังหวัดไหนครับ แอดลงให้ชลบุรีนะคะ กับพี่ต้นนะคะ ลงให้ชลบุรี เอฟ ซี ไททันวัดเส้าหลินขอนแก่นครับ อ๋อ คนที่ค้ำเตะใช่ไหมคะ วัดเส้าหลินเนี่ย <laughs> แต้มตอนนี้หกต่อสิบเอ็ดนะคะ ร้อยเอ็ดเสิร์ฟข้ามไปเบาๆ ตุ่มจับซ้ายชงขวาสวยๆโดดได้ไหมโดดลูกนี้โอ้โห side ball นะคะลูกนี้อ้าวกรรมการให้เป็นลูกเอ็ดบอลนะ เอ็ดแต่น่าจะ side นะคะลูกนี้จริงๆแล้วน่าจะ จริงๆต้อง side แล้วนะเพราะว่ามันไม่โดนใช่ จริงๆลูกนี้น่าจะ side นะคะแต่ว่ากรรมการให้เป็นเอ็ดนะคะอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะคะลูกแบบนี้ เอฟ ซี ซุปตุ้ม เอฟ ซี ไททันครับนี่นำมาเชียร์นะคะ ตุ่มชงมาสวยๆโดดเตะคำโอ้โห
โอ้ลูกนี้ไม่ได้ถ่ายเลย
แล้วไม่ได้ถ่ายช็อตเด็ดด้วยนะคะทุกคน
เพราะว่าพ่อพ่อถ่ายกันเลยน้องไม่เตะ
จะเตะช่วงท้ายๆไงเรียบร้อยนะคะ ในเซตที่หนึ่งนะคะขอนแก่นเอาชนะร้อยเอ็ดไปได้ด้วยคะแนนสิบสองต่อหกนะคะพักทำเบรกหนึ่งนาทีนะคะเจิดคือเชียร์ออกใช่ค่ะ
นี่แข่งกี่โมงพรุ่งนี้สี่โมงเลยเหรอ
เออห้าโมงเลย
จบเร็วจบเร็วเกิน
ใช่จริงๆคู่นี้แข่งห้าโมง <laughs> ลูกเมื่อกี้
หลบอย่างเดียวนะคะหลบอย่างเดียวเลย
ลูกเมื่อกี้แอดว่าน่าจะเอ็ดนะแต่ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่ามันจริงๆแล้ว
มาปุ๊บหลบเลย
เอ่อการตัดสินนะคะอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะคะในสายตาเราเราอาจจะมองว่าน่าจะเอ็ดหรือน่าจะ side ค่ะแต่ว่าอยู่ที่กรรมการนะถ้ากรรมการตัดสินยังไงเราต้องยอมรับผลตัดสินนะคะถ้ามันไม่ผิดจริงๆอะเนาะ
พี่โลกแต่ไม่ใช่คนที่เล่นเดี่ยวใช่ไหมไปนะไม่ได้เล่น
ไม่ใช่ เออหรือใช่ใช่คนที่เล่นเดี่ยวอ่ะดีแล้วเนี่ยเล่นดีแล้วเนี่ย
ใช่ไหม ไม่มองไม่เห็นหน้าใครเลยตอนนี้
อืมอืมใช่คนที่เล่นเดี่ยวที่เสิร์ฟหลังเท้าไง มาดูการแข่งขันกันต่อนะคะกำลังจะทำการแข่งขันในเซตที่สองนะคะ ในเซตที่สองนะคะขอนแก่นจะไปฝ่ายเสิร์ฟก่อน ตุ่มเสิร์ฟลูกที่หนึ่งไปเสิร์ฟสวยซ้ายสุดร้อยเอ็ดยังรับได้ชงมาแก้ลงไหมแก้หัวลงอุ้ย นิดเดียวนะคะติดตาข่ายออกไปนะคะเป็นแต้มแต้มแรกขอนแก่นขึ้นไปก่อนนะคะ ก็นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ค่ะ ขอนแก่นส่งโอ้โหลูกนี้กะวัดแรงนะคะเต็มสโตกนะคะแต่ว่าติดตะข่ายนะคะเด้งออกมานะคะ เนี่ยถ้าเป็นจังหวะอย่างนี้นะคะทุกคนเราไม่ต้องส่งบอลคืนกรรมการนะคะยังไม่จบแต้มเนาะก็คือ ในลูกที่สองก็คือเราส่งให้คู่ต่อสู้ได้เลยนะคะไม่ต้องส่งบอลคืนกรรมการทุกลูกเนาะจะส่งให้กรรมการเฉพาะ การจบแต้มหนึ่งแต้มนะคะกับลูกที่มีการเอ็ดบอลนะคะก็คือต้องส่งบอลให้กรรมการเนาะต้องให้กรรมการเช็คบอลว่ามี ว่ามีแบบมีเหงื่อมีอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่าเวลาบอลโดนเหงื่อนะคะโอ้ค่อนข้างจะแฉลบนะคะ แอดต้นแข่งวันไหนครับ แอดต้นแข่งไปแล้วนะคะ แข่งประเภทเดี่ยวไปแล้วนะคะ เอาชนะสุราษฎร์ไปได้สองต่อศูนย์เซตค่ะ แล้วก็คู่ผสมวันนี้ไม่มีแข่งนะคะแอดต้น แต้มตอนนี้ สองศูนย์ค่ะ ตุ่มเสิร์ฟลูกนี้ติดตะข่ายไปนะคะ เป็นลูก double fault นะคะ เป็นแต้มของร้อยเอ็ดนะคะ ตามขึ้นมาที่สองต่อหนึ่งนะ เจิดคือเปิ่นเปิ่นอีอีเปิ่นคืออะไรคะ อ่านถูกไหมเนี่ย เปิ่นคืออะไรไม่มั่นใจ <laughs> ตุ่มเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหซ้ายสุดเลยค่ะ วงน้องตุ้มนี่เป็นวงซ้ายนะคะ เป็น point ทีมขอนแก่นนะคะ ต่อไปจะเป็นร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ อ่างกล่องไม่อย่างคือบุตรง ร้อยเอ็ดเสิร์ฟลูกที่หนึ่งค่ะ ลูกแรกของชุดนี้นะคะ แต้มตอนนี้หนึ่งต่อสามค่ะร้อยเอ็ดเสิร์ฟฝ่าเท้ามาติดหัวตาข่ายไป เนี่ยแล้วก็เรียนอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบลูกมันข้ามมาฝ่ายตรงข้ามเราไม่ต้องส่งบอลให้กรรมการนะคะจับเสิร์ฟได้เลยนะคะ ในลูกที่สองนะ เสิร์ฟตรงนี้มาร้อยเอ็ดจับหนึ่งชงสองมาตุ้มเตะลูกนี้ชนไกลไปนิดนึงนะคะ ตุ้มเตะออกไปนะคะ เป็นแต้มของฝั่งร้อยเอ็ดนะคะ แต้มตอนนี้สองต่อสามนะคะร้อยเอ็ดค่อยตามขึ้นมาทีละแต้มค่ะ มีมวยซุ่มเก่งๆมีไม่ไม่รู้เลยค่ะ อันนี้ แอดไม่ค่อยดูมวยนะคะแอดก็ยังสงสัยว่าทำไมผู้ชายชอบดูมวยนะแอดดูไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ว่าพี่นิดนะคะ ชอบดูมวย ทันหน่อยครับสู้ๆอืม เอฟ ซี เยอะนะคะ เนี่ยขอนแก่น แต้มตอนนี้สองต่อสามนะคะอุ้ยลูกนี้ร้อยเอ็ดเสิร์ฟดีนะคะ เสิร์ฟฉลับปลายโต๊ะนะคะ ขอนแก่นเปิดเข้าโต๊ะแล้วเล่นต่อไม่ได้นะคะ เป็นแต้มของร้อยเอ็ดนะคะ ตามมาแล้วค่ะ อยู่ที่สามเท่ากันค่ะ โอ้เสิร์ฟดีลูกนี้ร้อยเอ็ดเสิร์ฟดี แต่ว่าขอนแก่นเปิดได้แต่ชนเข่าไปมันไม่ถึงนะคะ เป็นแต้มของฝั่งร้อยเอ็ดนะคะ เริ่มค่อยๆตามมาทีละแต้มแต่ตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วนะคะ แต้มตอนนี้ร้อยเอ็ดอยู่ที่ สี่ต่อสามนะคะ เสิร์ฟลูกแรกติดหัวตะข่ายไปค่ะ
ถ่ายช็อตเด็ดบ้างช็อตเด็ด
ฮะ ร้อยเอ็ดใช่คู่ฝาแฝดไหมครับ ใช่ไหมคะ ใช่นะคะร้อยเอ็ดเป็นคู่ฝาแฝดนะคะ ตุ่มเตะโดดเบาๆร้อยเอ็ดทันไหมโอ้ไม่ทันนะคะ คู่นี้ใช่ได้ที่สามชิงแชมป์ไหมคะ ใช่นะคะ อ๋อ
กับเชียงใหม่ไง
คู่นี้เป็นคู่ที่ได้เหรียญทองแดงนะคะในการแข่งขันชิงแชมป์นะคะ แห่งประเทศไทยครั้งที่สามนะคะ
มี แต้มมานะ
มีแต้มในใน World Ranking ด้วยนะคะ แต่ว่าแอดไม่รู้อยู่อันดับเท่าไหร่เนาะไม่ได้ยังไม่ได้เช็คดูนะคะ แต้มตอนนี้สี่เท่ากันนะคะ ร้อยเอ็ดเอ้ยร้อยเอ็ดมาสั่น เอาเอาร้อยเอ็ดยังได้อยู่ ต้องแก้หัวมาแล้ว อุ้ยแก้ซ้ายลงไหมเนี่ยลงนะคะถ้ารับอย่างนี้ต้องเล่นต่อนะคะ
เอ้ากิ่งมะขามแข่งเรือ
อ้าว
บอลน่ะ
ฮะ
ถ้าหนองบัวลำพูแม่ก็ต้องไอ้กิ่งไว้บอลอีก
เอาเหรอเออใช่คู่ไหนเหรอ
ไม่รู้เขาบอกให้ส่งรายชื่อเนี่ย
เอาเหรอ
นี่ไงวิ่งไปส่งแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวรอคิดดูเก่งมะขาม
อืมเดี๋ยวมีเก่งบะขามนะคะใครถามว่าเก่งบอลมาไหมนะคะมานะคะวันนี้ ใครชอบถามนะคะเนี่ยมามาดูได้นะคะ แต้มตอนนี้ ห้าต่อสี่นะคะอ่ะลูกนี้ร้อยเอ็ดโอ้โหแก้ออกไปน่าเสียดายค่ะลูกนี้ เป็นแต้มของฝั่งขอนแก่นนะแต้มตอนนี้หกต่อสี่ค่ะ ชลบุรีพิษณุโลกคู่ไหนคะชลบุรีพิษณุโลกกำลังจะแข่งคู่ต่อไปค่ะตอนนี้กำลังทำการเสี่ยงกันอยู่นะคะแอดไลฟ์คู่นี้จบแล้วจะเปลี่ยนไปไลฟ์คู่ฝั่งโน้นนะคะ ชลบุรีพิษณุโลกคู่ต่อไปค่ะกำลังเสี่ยงกันอยู่เนาะยังอีกสักพักหนึ่งนะคะแต้มตอนนี้ เจ็ดต่อสี่ค่ะ ร้อยเอ็ดเปิดหนึ่งช่องสองมาสวยๆหัวไปเบาๆหุยสวยนะเนี่ยลูกเนี้ย ตรงนี้ร้อยขอนแก่นต้องแก้ไหลไป เป็นแต้มของทางร้อยเอ็ดนะคะค่อยตามมาทีละแต้มนะคะ อันนี้เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะร้อยเอ็ดจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ ไม่รู้ว่าใครต้องดูถุงเท้านะคะทุกคนแอดจำไม่ได้นะว่าใครเป็นใคร คนหนึ่งถุงเท้าแดงคนหนึ่งถุงเท้าม่วงนะคะโอ้ยเสิร์ฟดีมาก
ในสนามที่หนึ่งครับต่อไปนี้การแข่งขันคู่ที่สิบห้าการแข่งขันรอบแรกประเภทคู่ชาย
ตุ้มยังรับได้นะขอนแก่นแก้ไปแก้เสียเองนะคะ เออแต้มตอนนี้ไล่มาแล้วที่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกรรมการผู้ตัดสินลงสู่สนามครับ
หกต่อเจ็ดนะคะ มวยตุ้มมาถึงนักกีฬาที่ ที่ซุ่มที่ยังไม่แสดงตัวลงแข่งเก่งจนที่เปิดเผยครับอ๋อ มวยมวยสุ่มมาสิบอกทุกคนแอดก็ว่าเข้าใจแล้วตอนแรก นึกว่ามวยจริงๆนะคะแอดก็ซื่อๆนะเข้าใจว่าเป็นมวยจริงๆนะคะเออมวยซุ่มก็มีหลายทีมนะคะสตูลนะคะก็ยังก็ดีนะคะมวยซุ่มนะคะ
คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย
ต้องรอดูนะคะตอนนี้ก็ยังสูสีกันเลยนะคะ
ผู้ตัดสิน อาจารย์ประพงษ์อ้วน
โอ้โหลูกนี้ขอนแก่น
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์น้ำละครศรี
เตะเสียไปเองนะคะ เป็นแต้มของทางร้อยเอ็ดนะคะนี่ไงกำลังสูสีแล้วแต้มตอนนี้เจ็ดเท่ากันนะคะ
ผู้ชี้ขาดอาจารย์นิติพล น้ำในยา ขอแนะนำผู้เล่นทีมที่หนึ่งครับ
แข่งขันที่สนามโรงเรียนอะไรครับแข่งขันที่สนามเอ่อยงโรงยิมอเนกประสงค์นะคะของ
จากเมืองพิษณุโลก พระพุทธชินราชชนะเลิศ
<laughs> ป้องกันกล้องไว้ก่อน
ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร
เอ่อแข่งที่โรงยิมอเนกประสงค์ของโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีสองนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆสามารถเข้ามาชมมาเชียร์ได้นะคะ
สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวังสองแพ้ด้วยกัน ถ้าแพ้นั้นตกราง
ขอเสียงปรบมือให้กับนายสุริยนต์บุญพนมครับ
ลูกนี้ เสิร์ฟเสียสองแต้มนะคะ
และนาย
double fault นะคะเป็นแต้มของฝั่งขอนแก่นนะคะ
อภินพแก้วอ้อ ตัวแทนจากจังหวัดพิษณุโลก
แต้มตอนนี้เจ็ดต่อแปดค่ะ ร้อยเอ็ดเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปนะคะ
ขอแนะนำผู้เล่นทีมที่สองครับ
คู่แฝดชื่อพินเพลงหรือเปล่าครับ
จากเมืองทะเลงาม
ใช่ไหมคะ ชื่อพินกับเพลงไหมคะ
เท่าหาทอง
ชื่อพินกับเพลงไหมคะโอ้ทำไมแฟนคลับรู้แล้วเนี่ยชื่อพินกับเพลง
อ้อยหวาน จากสามบุรีประเพณีวิ่ง
โอ้ย
ขอเสียงปรบมือให้กับนายพันภูวดลบุญล่า
ลูกนี้ค้ำเตะยังรับได้อยู่เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน อุ้ยเข้ามาได้ โอ้โห
และนายวัชรพลช่วยหาตัวแทนจากจังหวัดชลบุรีครับ
แต่แบบนี้ไม่ไม่ได้นะคะคู่แฝดชื่อพินกับเพลงใช่นะคะ แต่เมื่อกี้มันสัมผัสแค่คนเดียวนะคะถ้าสัมผัสสองคนถึงจะได้นะคะ
ขอเชิญชมการแข่งขันได้ครับ
ถึงจะได้เป็นลูกเอ็ดบอลนะ ตอนนี้ขอนแก่นเสิร์ฟนะคะ
ท้องฟ้าสวยไกลเส้นมาก
เออแต้มตอนนี้เก้าต่อเจ็ดนะคะ ขอนแก่นเสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตไป ต้องเสิร์ฟลูกที่สองนะคะ แอดไม่รู้นะว่าคนไหนพินคนไหนเพลงนะคะ หน้าเหมือนกันเดะเลยค่ะ <laughs> เสิร์ฟดียังเปิดได้ ชงเข้ามาสวยๆ แก้ได้ไหม แก้หัวลง ลงฝั่งตัวเองนะคะ
แก้ ถ้าแก้อกอ่ะแก้อกอ่ะจะลงถ้าแก้หัวไม่ลงหรอกต้องแก้อก
ต้องแก้อกใช่ แก้หัวไม่ค่อยลงนะคะ ลูกนี้มันแก้ยากเพราะมันสูงนะคะ อ่าร้อยเอ็ด time out นะคะ ใช้เวลา time out หน่อยนะคะ นี่นี่โค้ชอยู่นี่ลูก <laughs> โค้ชอยู่นี่ลูก <laughs> นี่นะคะ ใครอยากเห็นหน้านะคะ น้องพินกับน้องเพลงนะคะ แต่ไม่รู้คนไหนนะคะ
ต้องหัดต้องหัดแก้อกแล้ว
เออ นี่นะ
ไม่รู้ว่าคนไหนชื่อไหนใช่ไหม
คนไหนชื่อไหนจำไม่ได้นะคะ ดูถุงเท้าเอา ใครถามหาชลบุรีกับพิษณุโลกนะคะ อยู่สนามฝั่งนี้นะคะ นี่กำลังวอร์มอยู่นะ แต่ว่าแอดต้องเดี๋ยวถ่ายคู่นี้ให้จบก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายสนามโน้นนะคะ ใครที่รอดูอยู่นะ
ดีดีแล้วชลบุรีดีดีแล้วยัง
เออชลบุรีมันดีดมากเลย มันเมาชาเขียวเนี่ย กินชาเขียวเยอะไปหน่อย ไหนบอกซ้อมมาเยอะวะ <laughs> เตะเจอตั้งแต่ลูกแรกเลย มาดูการแข่งขันกันต่อนะคะ ตอนนี้หมดเวลา time out นะคะ time out หนึ่งนาทีนะ time break ก็หนึ่งนาทีนะคะ ยกเว้นเวลาบาดเจ็บนะคะ ตอนแรกสามนาทีนะ ถ้าไม่ถึงสามนาทีสามารถขอได้อีกนะคะ จนกว่าจะครบสิบนะคะ แต่ถ้าเกินสามนาทีไปแล้วไม่สามารถขอได้อีกนะคะ ลูกนี้น้องตุ้มขาลอยนะคะ ลื่นนะคะ ฝั่งขอนแก่น เสิร์ฟลูกแรกติดตะข่ายไปเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ Second serve นี่เรียบร้อยค่ะ ขอเวลานอกของร้อยเอ็ดเป็นผลนะคะ ค่อยๆตามมาทีละแต้มนะคะ แต้มตอนนี้สิบต่อแปดค่ะ ขอนแก่นเสิร์ฟลูกที่หนึ่งเสิร์ฟลูกแรกออกไปค่ะ ออกค่อนข้างเยอะนะคะลูกนี้ ขอนแก่นต้องเสิร์ฟลูกที่สอง เสิร์ฟลูกนี้ดีร้อยเอ็ดยังเปิดได้หัวมาเบาๆต้องแก่หัวไปก่อน ขอนแก่นจับหนึ่งช่องสองเตะติดตาข่ายไปเองนะคะนี่นะคะร้อยเอ็ดบอกเน้นชัวร์นะคะปล่อยให้เขาเตะเสียเองนะคะ ไล่มาแล้วตีละแต้มนะคะ แต้มตอนนี้ขอนแก่นสิบนะคะร้อยเอ็ดเก้านะคะ ตุ่มเสิร์ฟลูกแรกติดตาข่ายไปค่ะ ฝั่งโน้นกำลังจะเริ่มทำการแข่งขันนะคะทุกคนแต่ว่าแอดยังไม่ได้ถ่ายนะต้องรอคู่นี้จบก่อนนะคะ ของตุ้มเสิร์ฟลูกนี้ร้อยเอ็ดยังเปิดได้ชงหัวมาเบา โอ้ลูกนี้ฟุตฟอลนะคะน้องตุ้มเหยียบเส้นนะคะเป็นแต้มของร้อยเอ็ดนะคะ เอาเอาแล้วทุกคนตอนนี้แต้มสิบเท่ากันนะคะ ร้อยเอ็ดเสิร์ฟค่อนข้างดีนะคะทั้งสองคนเลยนะเสิร์ฟฝ่าเท้านะคะ สลับสลับปลายเปิดนะ สิบเท่านะออกใครก็ได้นะคะ ร้อยเอ็ดเสิร์ฟลูกที่หนึ่ง ฝ่าเท้ามาเฮ้ยเสิร์ฟดี ขอนแก่นยังรับได้ขอนแก่นเตะยังรับได้อยู่นะคะ โอ้เข้ามาลูกนี้โอ้โห มันติดแค่ใกล้ป้ายนะคะ เป็นแต้มขอนแก่นนะคะ แต้มตอนนี้สิบต่อสิบเอ็ดนะคะ ร้อยเอ็ดยังส่งต่อนะคะอีกลูกนึงนะคะ เพิ่งส่งไปแค่ลูกเดียวนะคะมีโอกาสส่งอีกสามแต้มนะเสิร์ฟไปสามแต้ม อืมลูกนี้เสิร์ฟออกไปนะคะ ลูกที่สองค่ะเสิร์ฟข้ามมาก่อนเบาๆขอนแก่นจับหนึ่งชงสองมาแบบนี้น้องตุ้มปานเรียบร้อยค่ะโอ้โหคนหนึ่งไปรอไกลนะคะ ในเซตที่สองนะคะขอนแก่นเอาชนะ ร้อยเอ็ดไปด้วยคะแนนสิบสองต่อสิบนะคะสรุปผลการแข่งขันนะคะขอนแก่นเอาชนะร้อยเอ็ดไปได้สองต่อศูนย์เซตนะคะ